เคยสงสัยไหมครับว่าชุดน้ำสองตอนกับชุดน้ำสามตอนเนี่ยมันต่างกันยังไง แน่นอนครับเมื่อ ซี พี ยู เราทำงานเนี่ยสิ่งที่ตามมาเลยเนี่ยคือเรื่องความร้อนครับและความร้อนเนี่ยจะไปตรงไหน แน่นอนครับว่ามันเป็นหน้าที่ของ ซี พี ยู Cooler เรานั่นเอง คือ ซี พี ยู Cooler เนี่ยมีอยู่ สอง อย่างหลักๆด้วยกันนะครับ คือแบบ หนึ่ง ซิงลมกับ สอง ชุดน้ำครับ ที่เราเอามา test ในวันนี้เป็นชุดน้ำปิดจากทาง Cooler Master ครับ และทาง Cooler Master นะครับส่งชุดน้ำให้เรา สอง รุ่นด้วยกันครับ รุ่นแรกนะครับ Master Liquid สองร้อยสี่สิบ แอล Core ARGB ครับ และรุ่นต่อมาเป็นรุ่น สาม ตอน Master Liquid สามร้อยหกสิบ แอล Core ARGB ครับ และต้องขอขอบคุณ Cooler Master ไว้ที่นี้ด้วยครับ โดยปกตินะครับการเลือกชุดน้ำเนี่ยเราต้องคำนึงถึง สอง อย่างด้วยกันครับ คือหนึ่ง ซ็อกเก็ตของ ซี พี ยู เราเนี่ยใส่ได้หรือเปล่า ซึ่งการที่จะดูเนี่ยดูข้างๆได้เลยครับว่ามัน support socket ที่เราจะใช้หรือเปล่ากับอีกอย่างหนึ่งครับคือขนาดของเคสเรา ซึ่งก็เขียนอยู่ข้างกล่องเช่นเดียวกันครับว่าขนาดของเคสเนี่ยสามารถรับรองได้หรือเปล่าสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมาดูกันว่า สอง ตอนกับ สาม ตอนเนี่ยมันต่างกันยังไง วันนี้ผม test ให้ไปดูกันครับ และสเปคคอมที่เราจะใช้ test ในครั้งนี้นะครับ คือ ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี Ryzen เจ็ด เจ็ดแปดศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ สาม ดี บอร์ด ASUS TUF Gaming บี หกห้าศูนย์ เอ็ม Plus Wi-Fi การ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti Super ครับ แต่ก่อนอื่นนะครับขออธิบายการทำงานของชุดน้ำก่อน ชุดน้ำเนี่ยครับก็แค่น้ำเย็นเนี่ยไหลลงมาจากหม้อน้ำใช่ไหมครับตามท่อนี้เข้ามา เสร็จแล้วก็เข้ามาที่ ซี พี ยู ครับ ซี พี ยู เนี่ยมันร้อนมากทำให้น้ำเย็นของเราเนี่ยกลายเป็นน้ำร้อนครับ หลังจากนั้นน้ำร้อนเราเนี่ยถูกปั๊มที่อยู่ในตัวของมันเนี่ยดูดออกมาตามท่อนี้เลยวิ่งกลับมาที่หม้อน้ำครับ หลังจากนั้นหม้อน้ำเนี่ยมันจะมีขดทำความเย็นอยู่ครับ ซึ่งน้ำเนี่ยก็ไหลตามไปตามขดไปเรื่อยๆ ซึ่งพัดลมเนี่ยทำให้น้ำร้อนของเราเนี่ยเย็นขึ้นครับ หลังจากนั้นน้ำเย็นก็ไหลลงมากลับมาที่เดิมที่ ซี พี ยู ครับ แล้วก็จะเป็น loop อย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทำให้ ซี พี ยู ของเราเย็นครับผม แล้ววิธี test ที่เราจะใช้นะครับ เราใช้ สาม โปรแกรมในการ test ด้วยกันครับหนึ่งเลยครับ ทรี ดี Mark เราจะใช้แบบ Demo Steel Nomad ครับ ซึ่งโหลดได้ฟรีใน Steam เลย แบบที่ สอง ครับ Eugene Superposition เราจะ test แบบ หนึ่งพันแปดสิบ พี Extreme แบบที่ สาม ครับ เราจะ Stress Test ใน ซี พี ยู Z แบบ Multi Core เดี๋ยวเราไป test ชุดน้ำตัวแรกกันดีกว่าครับ ตัว สอง ตอน เจ้านี่เลย Master Liquid สองสี่ศูนย์ แอล Core ARGB ครับ เป็นชุดน้ำสองตอนของทาง Cooler Master ไป test กันดีกว่า ไปเรามาดูที่ benchmark แรกกันดีกว่า มา ซึ่ง benchmark ที่เราใช้เนี่ยคือ ทรี ดี Mark นะครับ และ ทรี ดี Mark ของเราเนี่ยเป็นแบบ demo ทำไมถึงเลือกแบบ demo เพราะว่าเพื่อนๆที่บ้านเนี่ยอาจจะได้ใช้ test ด้วยว่าผลค่าที่ได้มาพอๆกันไหม อุณหภูมิพอๆกันหรือเปล่า ยืนอยู่ สี่สิบเอ็ด องศา เย็นเจี๊ยบ เย็นเจี๊ยบ ผมบอกเลย ห้าสิบ เฟรม ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด คือ benchmark เนี่ยมันไม่ยาว มันเป็น benchmark สั้น มาดูต่อไปกันดีกว่าอ่ะละครับ ทีนี้เราเข้ามาที่ Eugene Superposition แล้วปี สองพันสิบเจ็ด ซึ่งเราปรับเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี Extreme ทำไมเราถึงปรับเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี ครับ นั่นก็เพราะว่าถ้า resolution ยิ่งต่ำเนี่ย workload เนี่ยมันยิ่งไปพึ่ง ซี พี ยู เยอะขึ้น ซึ่งเราจะ test ตัว ซี พี ยู ครับว่ามันจะร้อนแค่ไหน เราก็เลยไม่ปรับให้เป็น โฟร์ เค ครับ มาดูกันดีกว่าเป็นยังไงบ้าง โอเคครับทำได้เย็นอยู่ เย็นเอาเรื่อง ซึ่ง benchmark เนี่ยมันจะนานกว่า ทรี ดี Mark นิดนึงทำให้เราได้ผลที่แบบกว้างขึ้นแล้วกัน คือการ test แบบเนี้ยเป็นการ test ที่เหมือนเราเล่นเกมจริงๆอ่ะ คือเวลาเราเล่นเกมจริงๆนะครับ เราไม่ได้ใช้ ซี พี ยู เรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็แค่ใช้เท่าที่เกมมันเรียกใช้ และการทำงานครับ ถ้าเพื่อนสังเกตที่ข้างบนเนี่ยข้างๆองศาของ ซี พี ยู เนี่ย มันบอกว่ามันใช้ หกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แต่จริงๆแล้วมันใช้ทั้งหมดครับ แค่ ตอนแสดงผลออกมา มันเขียนว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง เดี๋ยวเราไปดู stress test กันบ้างดีกว่า ซี พี ยู Z เราจะเปิดเป็น ซี พี ยู multi thread นะครับ อุณหภูมิมันยืนอยู่ สี่สิบ เนี่ยปกติแล้ว คือเราจะ stress test มันจนกว่าตัวเลขเนี่ยมันจะนิ่ง และทีนี้เราจะได้ค่าว่าคะแนนจริงๆแล้วอ่ะมันได้เท่าไหร่ ซึ่งมันใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีครับ แล้วอุณหภูมินะครับยืนอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด องศาอ่ะเดี๋ยวผมจะลอง test เกมสักเกมหนึ่งแล้วกันอ่ะครับมาที่ ซี เอส สอง ครับปรับภาพไปที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี Quality ปรับเป็น High ทำไมถึงปรับเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี เพราะว่า หนึ่งพันแปดสิบ พี เนี่ยมันใช้ ซี พี ยู ได้เยอะกว่าครับ ซึ่งตอนนี้ ซี พี ยู เนี่ยใช้ประมาณ ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อาจจะลงไป ยี่สิบแปด บ้างอ่ะอุณหภูมิเนี่ยยืนอยู่ประมาณ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง ซึ่งถือว่าไม่แย่ครับไม่แย่ frame rate เนี่ยยืนอยู่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ อาจจะ drop ลงไป สามร้อย บ้าง แต่สามร้อยนี่เยอะมาก ทำไมผมถึงเลือกเล่นกับ bot เพราะว่าใช้ bot เนี่ย ซี พี ยู เราจะทำงานหนักขึ้น เพราะว่าเราต้องคิดว่า bot เนี่ยมันเดินไปทางไหน bot เนี่ยยิงกันเมื่อไหร่ มันทำให้ ซี พี ยู ใช้หนักขึ้นครับ เดี๋ยวเราจะลอง test สักพักหนึ่งดูว่าเล่นแล้ว ซี พี ยู เข้าที่เนี่ยอยู่กี่องศา อ้าวนี่เห็นไหมเราลงมา ห้าสิบเก้า องศาบ้าง ซี พี ยู เสร็จเหลือ ยี่สิบสาม พอได้อยู่พอได้ ก็มีโดดขึ้นไป หกสิบห้า องศาบ้างนะครับ อย่างที่เห็น ใช้ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ สาม ตอนบ้างดีกว่า ไปดูดีกว่าว่า สาม ตอนเนี่ยจะดีกว่า สอง ตอนมากแค่ไหน ไปครับเอาละครับ หลังจากที่เราใส่น้ำ สาม ตอน Master Liquid สามร้อยหกสิบ แอล Core ARGB แล้วเนี่ย อากาศก็เริ่มหนาวครับ <laughs> ผมก็เลยใส่เสื้อ อ่ะ พูดถึงอากาศหนาวครับ ที่เรา test กันอยู่เนี่ย อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบห้า องศาครับ ครับ เรามาดู benchmark แรกของเจ้าชุดน้ำ สาม ตอนดีกว่า ไป ทรี ดี Mark เหมือนเดิม Steel Nomad Setting เดิมทุกอย่างเหมือนเดิม เปิดมา ห้าสิบเอ็ด องศานะครับ อ่า หลังจากโหลดเสร็จ อุณหภูมิลงเรียบร้อยก็ดูซิยืนอยู่เท่าไหร่ โอ้ยืนอยู่ สี่สิบ เย็น อู้ สาม สามเก้า สามแปด ถ้าผมจำไม่ผิดอะเย็นกว่าแน่ๆ เดี๋ยวไปดู benchmark ต่อไปดีกว่าว่ามันจะเย็นกว่าเหมือนเดิมไหมโอเคครับ เปิดมาก็ สี่สิบแปด สี่สิบเจ็ด ใช้งานหนักอยู่นะ หนักกว่า Steel Nomad ค่อนข้างเยอะอยู่ Steel Nomad เนี่ยยืนอยู่ประมาณ สามแปด สามเก้า อันนี้ยืนอยู่ สี่สิบ สี่สิบสาม สี่สิบสอง เหรอ เราไปดู stress test กันดีกว่า เอาละครับ หลังจากที่เรารออุณหภูมิ idle ลงมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะมา stress test กันดีกว่า มาดูที ซึ่งเหมือนเดิมครับ เราก็รอให้มันนิ่งก่อน พอมันนิ่งปั๊บ เราค่อยดูว่าคะแนนที่เราได้ออกมาเนี่ยอยู่เท่าไหร่ ซึ่งผลที่ออกมานะครับ คะแนนค่อนข้างเยอะกว่าตัว สอง ตอนเลยครับผม เราหมดการ benchmark แบบ synthetic และแบบที่ไม่ใช่เกมจริงๆ เดี๋ยวเราลองไปเล่นเกมกันดีกว่าว่ามันเย็นกว่าไหม ไป resolution ที่เราเล่นก็ หนึ่งพันแปดสิบ พี เหมือนเดิม setting ก็เหมือนเดิมครับ High มาดูดีกว่าว่าอุณหภูมิมันจะอยู่เท่าไหร่
โอ้แย่เปิดมาก็อีกแล้วอีกแล้ว
คือที่ผมดูอยู่นะครับ อุณหภูมิเนี่ยวิ่งอยู่ประมาณ หกสิบห้าถึงหกสิบเจ็ด องศา หกสิบเจ็ด องศาเนี่ยเกิดขึ้นตอนที่แบบมีอะไรเกิดขึ้นในหน้าจอมากมาย ซึ่งเอาอยู่ เอาอยู่เกมนี้ ดัน frame สูงอยู่ เสียงก็ไม่ดังนะครับ เท่าที่ฟังเนี่ย เสียงไม่ดัง เงียบ เสียงคีย์บอร์ดผมเนี่ยดังกว่าเสียงชุดน้ำอีก เดี๋ยวเราลองไปดูสรุปกันดีกว่าครับว่าผลออกมาทั้งหมดเนี่ยจะเป็นยังไง test ทุก test เนี่ยเราใช้ตั้งค่าเหมือนกันหมดเลย เราดูกันที่ test แรกดีกว่าครับ ทรี ดี Mark Iron Nomad เจ้าสองตอนของเรานะครับ ตอนเริ่มอุณหภูมิเนี่ยเริ่มอยู่ที่ ห้าสิบห้า องศาครับสรุปอุณหภูมิเนี่ยมันลงมาอยู่ที่ สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบสอง ครับ และตัว สาม ตอนเนี่ยเริ่มมาได้น่าตกใจมาก พอเริ่มมานะครับอุณหภูมิอยู่ที่แค่ ห้าสิบ องศาเท่านั้นเอง ถือว่าเย็นกว่ากันเยอะเลยตั้ง ห้า องศา และระหว่าง benchmark นะครับอุณหภูมิยืนอยู่แค่ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบแปด เท่านั้นเอง ต่างกันประมาณ สาม องศาได้ ถือว่าเย็นกว่ากันใช้ได้เลย โปรแกรมที่ สอง นะครับ benchmark ของ Eugene Superposition สองพันสิบเจ็ด เจ้าชุดน้ำ สอง ตอนนะครับ วิ่งอยู่ที่ สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด ซึ่งถามว่าแย่ไหม ไม่แย่เลยนะครับ ดีมาก คะแนนที่ออกมานะครับ หนึ่งหมื่นสามพันสิบสอง ถือว่าสูงนะครับ ถือว่าสูง และตัว สาม ตอนนะครับ วิ่ง benchmark เดียวกันเลยเนี่ย อุณหภูมิอยู่ตั้งแต่ สี่สิบสอง องศาถึง สี่สิบแปด องศา แต่ไม่แตะ ห้าสิบ องศาครับ เหมือนตัว สอง ตอน สอง ตอนเนี่ยอาจจะมีขึ้นไป ห้าสิบเอ็ด องศาบ้าง แต่ตัว สาม ตอนเนี่ยไม่ขึ้นไปเลย คะแนนที่ออกมานะครับ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยแปด แล้วผลออกมาเนี่ย เอฟ พี เอส ยังมากกว่าด้วย ทั้ง Minimum เอฟ พี เอส Average เอฟ พี เอส และ Maximum เอฟ พี เอส เนี่ยสูงกว่า เอาละครับ test ที่ สาม นะครับ Benchmark ของ ซี พี ยู Z Stress Test คะแนนเจ้าตัว สอง ตอนเนี่ยออกมาที่ เจ็ดพันสองร้อยสิบสองจุดหก ส่วนเจ้าตัว สาม ตอนเนี่ยออกมาที่ สองพันสองร้อยยี่สิบเก้า ซึ่งมันอาจจะดูต่างกันไม่เยอะนะครับ นั่นก็เป็นเพราะว่าการ test ทุกรอบคะแนนที่วิ่งออกมาเนี่ยไม่เหมือนกันสักรอบ เราก็เลยเอาค่าที่เป็นกลางๆมาแล้วกัน แล้วก็อย่าลืมครับที่เราเปลี่ยนเนี่ยเราไม่ได้เปลี่ยนตัวฮาร์ดแวร์เราไม่ได้เปลี่ยน setting อะไรเลย ที่เราเปลี่ยนเราเปลี่ยนแค่ตัวชุดน้ำเท่านั้นเองเรามาดูกันที่เกมจริงกันดีกว่าครับ ซี เอส สอง เนี่ยอุณหภูมิเจ้าตัว สอง ตอนเนี่ยวิ่งอยู่ที่ หกสิบถึงหกสิบห้า average frame rate นะครับอยู่ประมาณ สามร้อยสี่สิบ ด้วยกัน ส่วนตัว สาม ตอนเนี่ยอุณหภูมิอยู่ หกสิบสองถึงหกสิบสี่ องศา ซึ่งเย็นกว่าตัว สอง ตอนที่เป็นอุณหภูมิ หกสิบห้า องศาครับ และ frame rate นะครับเจ้าตัว สอง ตอนเนี่ยวิ่งอยู่ประมาณ สามร้อยสี่สิบ เอง แต่ตัว สาม ตอนเนี่ย frame rate วิ่งไป สี่ร้อย สี่ร้อยยี่สิบ สี่ร้อยสามสิบ อ๋อแล้วผมลืมบอกไปครับวิธีการ test ของแต่ละโปรแกรมเราเนี่ยคือหลังจากที่เรา test อันนึงเสร็จปั๊บเราก็เว้นช่วงให้มันอุณหภูมิเนี่ย drop ลงมาที่ idle ก่อน แล้วเราค่อยทำการ test ใหม่ทำแบบนี้กับทุก test ทั้ง สอง ชุดนี้เลยเอาละครับเดี๋ยวจะมาสรุปกันว่าเลือกตัวไหนดีกว่า แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราขอคุยเรื่องข้อดีของชุดน้ำมันก่อน ข้อหนึ่งเลยครับชุดน้ำเนี่ยเงียบกว่าชุดลม ข้อสองเลยนะครับขนาด heatsink ของชุดน้ำเนี่ยเล็กกว่าชุดลมอย่างมาก โดยเฉพาะบางคนเนี่ยที่อยากใส่แรมตัวใหญ่ๆแล้วชุดลมเนี่ยบางครั้งมันติดใส่แรมไม่ได้ ชุดน้ำเนี่ยตอบโจทย์มาก ข้อสามเลยนะครับบางท่านอาจจะชอบชุดน้ำมากกว่า sink ลม โดยเฉพาะบางคนเนี่ยไม่อยากได้ขนาดใหญ่ๆเป็นก้อนสี่เหลี่ยม อยากได้แค่แบบเล็กๆ สวยๆมีไฟ อาร์ จี บี ผมก็แนะนำเลยชุดน้ำเนี่ยตอบโจทย์มากกว่าอ่ะมาสรุปกันดีกว่าว่าตัวหม้อน้ำสามตอนกับสองตอนเนี่ยคุณเลือกตัวไหนดี ต้องขอบอกเลยว่าตัวใหญ่เนี่ยดีกว่าอยู่แล้ว เอฟ พี เอส เยอะกว่า อุณหภูมิเย็นกว่า คะแนนออกมามากกว่า แต่ไม่ใช่ตัว สอง ตอนเนี่ยไม่ดี เนื่องจากว่าเขาเป็นตัวที่เล็กกว่า พัดลมหายไปต้อง หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลเนี่ย performance เลยหายลงไปบ้าง แต่ถ้าเอาเรื่องหลักการทำงานเนี่ยเขาบอกเลยว่าตัวเนี้ยทำงานได้ดีสำหรับไซส์มันมาก สรุปแล้วคุณเลือกตัวไหนมากกว่ากัน ต้องบอกเลยว่าถ้าคุณอยากได้ performance ที่สุดเนี่ยไปตัวนี้เลย แต่ถ้าคุณโดนจำกัดด้วยขนาดเคสของคุณ ผมก็แนะนำตัวนี้ไม่ได้แย่ไปกว่ากัน อ่ะก็จบไปแล้วนะครับกับชุดน้ำสามตอนกับ สอง ตอนสำหรับใครที่อยากเห็นผมทำคลิปอะไรคอนเทนต์แบบไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยแต่วันนี้ผม test ให้ลาไปก่อน สวัสดีครับ